รถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากๆ เพราะว่าพอเป็นมือสองเนี่ยก็ได้ที่ไมล์น้อยมากๆนะคะ หมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ แล้วก็รถปี สองพันสิบเก้า รถ Leaf เนี่ยผลิต สิบเก้า ทุกคันนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าแล้วแต่แต่ละคันจะจดทะเบียนเท่าไหร่ คันนี้เป็น Leaf ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้ชาร์จหนึ่งครั้งเพื่อนๆจะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ โลได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อันนี้เป็นรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นนะ body นะคะ ช่วงล่างนะคะ สมรรถนะความแข็งแรงโคตรดี เพราะว่าออกห้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ แล้วก็ข้างในมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้เวลาถอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเกียร์ระบบการทำงานเอ่ยคือแบบดี และสภาพคือใหม่มากสมกับไมล์หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วทุกคนดูดิ เข้าไปดูข้างใน ก็คือสภาพแบบบ่งบอกแน่นอนว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ที่เลขไมล์หมื่นเดียวเท่านั้นเพราะว่ารถสวยมากๆสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ หน้าป้ายขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน แต่วันนี้ไม่ขาย ใครที่มาจากคลิปนี้เอาไปเลยราคาสุดพิเศษ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับน้อง Leaf คันนี้นะคะ ใครอยากได้คันนี้จดทะเบียนที่ดีนะ สามเก้าแปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาค่ะ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณน่าจะ เก้าพัน กว่าบาทต่อสัญญานะ ได้รถใหม่ขนาดนี้คุ้มค่ะ